รถแบรนด์หลักออปชั่นจัดหนัก ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท ต้องคันนี้เลยค่ะ เจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ค่ะ คุณลูกค้าคะเป็นตัวโฉมใหม่หน้าเช้งแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับสีเทาแบบนี้นะคะ ลูกค้าขากระจังหน้าเคลือบด้วยโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาแล้วมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วย เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้าขาเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ที่บอกไปกระจังหน้าถูกเคลือบด้วยโครเมียมมาแล้วนะคะ มีกระจังหน้ารังผึ้งส่วนไฟของเขานะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าคะและด้านหลังของเขานะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยกันถึง สอง จุดเลยค่ะ คุณลูกค้าขาและยังไม่พอมีในเรื่องของกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาราคาขายของเราอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าขาและคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นจะหนักจะเต็มให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ที่ Sun Auto Center ของเรานะคะ มีโปรใหญ่แห่งปีนะคะ คุณลูกค้าขาออกรถวันนี้ขับฟรี หกสิบ วัน Sun Auto Center ช่วยผ่อน สองพัน บาทยาวนานสูงสุด หนึ่ง ปีไปเลยค่ะ ถ้าคุณมาออกรถวันนี้นะคะ จากคันนี้นะคะค่างวดผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ ผ่อนอยู่ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ถ้ามาออกวันนี้คุณจะผ่อนค่างวดเองแค่ เจ็ดพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองค่ะ ด้านในของเขานะหนูบอกเลยว่าขนาดกว้างขวางกำลังพอดีนะคะ ลูกค้าขาและที่สำคัญเราเริ่มต้นที่เบาะกันก่อนเลยนะคะ น้ำตาลขอรีวิวเบาะก่อนเนาะในเรื่องเบาะของเขานะคะเบาะเขาเป็นในเรื่องของเบาะหนังแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแล้วมีในเรื่องของการเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีแดงเพิ่มความหรูหราให้กับตัวเบาะนะคะ ลูกค้าขาส่วนในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะคะ เมื่อตัวนี้เป็นตัว เอส วี ดังนั้นออปชั่นจะต้องจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแล้ว Airbag สองลูกคู่หน้ามีมาให้ หน้าจอนะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ everything jingle bell เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับหน้าจอมีมาให้ครบครันนะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกน้องเป็นตัว เอส วี ดังนั้น Air Auto นะคะ คุณลูกค้าขามีหน้าจอดิจิตอลบอกอุณหภูมิบอกองศาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญมาพร้อมกับในเรื่องของกุญแจระบบ keyless มีในเรื่องของปุ่ม push start มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาและนี่ค่ะ เกียร์ของเขาเป็นในเรื่องของเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมกับ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ cruise control มาด้วยที่พวงมาลัยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ ได้ทั้งพับและปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่กำลังสนใจอยู่นะคะ น้ำตาลขอบอกเลยว่าใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ในการขอทำสินเชื่อรถยนต์นะคะ ลูกค้าคะ ถ้าอยากได้ซิตี้สวยๆ แบบนี้นะคะ ขอให้คุณลูกค้านึกถึง Sun Auto Center ไว้เป็นที่แรกนะคะ คันรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ Sun Auto Center ค่ะ